ก็น่าติดตามนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็เป็นเกมที่น่าเสียดาย พวกเราเนี่ยที่เชียร์กันก็เสียดายอยู่แล้วนักบอลเขายิ่งเสียดายหนักกว่านี้อีก
หลายคนก็ ครับ มีช็อตที่สิโรจน์ ฉัตรทองนั้น
ครับ
นั่งลงไปแล้วก็ร้องไห้นะครับเพราะว่าเขาลงมาเป็นตัวสำรองก่อนหน้านี้แล้วก็ทำผลงานให้ดีก่อนที่ธนาจะลงมาแล้วก็ช่วยทีมเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ นี่แหละครับนี่คือภาพบรรยากาศหลังเกมการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับหลังจบเกมเนี่ยสิโรจน์ ฉัตรทองกองหน้าของทีมชาติไทยที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้และต้องบอกว่าเขาเล่นได้ดีนะครับ ออกอาการเสียดายครับโอ้โหกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับแล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยต้องมาปลอบใจกันเป็นการใหญ่เลยทีเดียว
ผู้จัดการทีมด้วยนะครับคุณขจร เจียรวนนท์นะครับ เต็มที่แล้วครับ ไปฟังเสียงของทางสิโรจน์หน่อยครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับยังมีความหวังอยู่ครับก็ เมื่อไหร่ที่เกมฟุตบอลยังไม่จบก็ยังไม่สิ้นหวังครับก็ยังต้องทำงานกันต่อไป
ส่วนธนา ชะนะบุตรนะครับผู้ทำประตูแรกให้กับทีมไทยในรอบคัดเลือกรอบ 12 ทีมนะครับก็ยอมรับว่าดีใจแต่ว่าไม่สุดนะครับเพราะว่าไม่มีแต้มในเกมนี้ส่วนจังหวะยิงเข้าแต่ล้ำหน้าก็เชื่อว่าตัวเองนั้นไม่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าล้ำหรือเปล่านะแต่ใน จังหวะนั้นผมคิดว่ามันไม่น่าล้ำอ่ะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า จริงๆมันก็น่าจะเข้าตั้งแต่เจแล้ว <laughs> ไม่น่าเสากระดอนออกมาก็น่าเสียดายครับ
เจ้าตัวก็เสียดายนะครับว่า
ครับ
ระหว่างสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้กลับไปดูเทปย้อนหลังนะแต่ว่าดูแล้วมีปัญหาเพราะว่าจังหวะตรงนั้นเนี่ยเป็นผมก็ประท้วงนะครับพอยิงเข้าแล้วมันน่าเสียดายมาก
อ่า ครับ ส่วนคนนี้นะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนของไทยครับกล่าวว่าการเสียประตูแรกตั้งแต่นาทีที่ 14 เนี่ยบีบให้ไทยนั้นต้องเปิดเกมรุกเข้าแลกแล้วก็เสียดายเหมือนกันที่ตีเสมอไม่ได้นะครับส่วนเกมต่อไปกับอิรักเนี่ยซิโก้ตั้งเป้าว่าไทยนั้นจะต้องเก็บคะแนนแรกให้ได้ส่วนธนากับสิโรจน์ 2ตัวผู้เล่นสำรองเนี่ย ซิโก้บอกว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะถูกจับมาลงมาเป็นตัวจริงบ้าง
แมนกับโป้ลงไปก็ทำได้ดีนะครับแล้ว 1-2 เนี่ยกลับมาเนี่ยก็คิดว่า ยังมีเวลาเหลือนะครับแต่พอเราได้มีโอกาสจะได้ 2-2 แต่มันไม่เป็นใจนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงพวกเราคงเห็นแล้วว่าแมนกับโอ้ทำได้ดีนะครับในเกมหน้าก็คงจะต้องมีโอกาสได้ลงนะ11 ตัวแรกแล้วบ้างแหละแล้วก็คือคนอื่นก็จะได้ทดแทนกันบ้างนะครับก็คงต้องขอโทษแฟนบอลชาวไทยนะครับที่ทำให้ผิดหวังยังเป็นเกมที่หนักในเวทีเอเชียนะครับแต่เราเชื่อว่าเขาก็ผิดหวังมา3เกมเหมือนกันนะครับฉะนั้นเราก็พยายามบอกน้องๆว่าเราสู้แข่งกับตัวเองนะเข้าเวทีเอเชียถ้าเราคุณไม่แข็งแกร่งพอมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ก็มีการโพสต์ Instagram ด้วยนะครับพี่ซิโก้ขอโทษแฟนบอลชาวไทยก็มีข้อความสั้นๆว่าเต็มที่แล้วครับซึ่งแฟนบอลก็มาให้กำลังใจกันมากมายแต่ก็มีแฟนบอลนะครับคนหนึ่งเป็นหนึ่งในข้อความที่เรานั้นได้เห็นก็บอกว่าอยากให้ซิโก้ส่งธนากับสิโรจน์นะครับลงเป็น11คนแรกก็มีการตอบคำถามเมื่อสักครู่ไปแล้วนะครับว่าอาจจะมีโอกาสนะครับ
ครับ ส่วนทางด้านคนนี้ครับ หวานใจของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับคุณเมย์ พิชญ์นาฎดาราสาวชื่อดังหวานใจของเจ้าเจนี่แหละครับก็ไม่พลาดที่จะชมเกมนะครับพร้อมกับให้กำลังใจเมสซี่เจว่าทำดีแล้วสู้ต่อไปนะคะ แฟนบอลนะครับก็ชื่นชมครับว่าชนาธิปนั้นเล่นได้ดีในเกมนี้แล้วก็ยังมีคนถามด้วยว่าได้เจอกับมาราโดน่าหรือไม่นะครับ ดิเอโก้ มาราโดน่าเมื่อวานมานั่งชมเกมนี่ตามภาพนี้เลยครับมาชมเกมด้วยนะครับดิเอโก้ มาราโดน่าตำนานของทีมชาติอาร์เจนตินารู้จักกันเป็นอย่างดีครับ สื่อของ UAE เนี่ยก็คาดว่าจะมาดูฟอร์มของคนนี้ครับโอมาอับดุลรามานหมายเลข10ของ UAE ที่มีสไตล์การเล่นที่เป็นแบบ playmaker คล้ายๆกัน
ครับ
ต้องบอกนะครับว่าดิเอโก้ มาราโดน่าเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับทาง UAE อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเคยมาคุมทีมอัลวาเซล เป็นทีมลีกใน UAE เมื่อปี 2011
หลังจากที่จบสัญญาที่เขานั้นลาออกนะครับจากการคุมทีมชาติอาร์เจนตินาในบอลโลกนะครับก็มาทำงานที่นี่ระยะหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยการเดินทางมาที่นี่ไม่ใช่ปัญหาต้อนรับขับสู้อย่างดีนะครับตอนจบเกมเนี่ยโอมาดูรามานก็มีโอกาสที่จะได้
ครับ
จับไม้จับมือนะครับกอดคอกับทางเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินด้วยนะครับ
ครับ